ใช่ลูกเขย ผมบ่ลงมาเนาะลูกเขยก็ได้ พามาไป
เห็นหน้าลูกสาวแล้วก็อยากจะเห็นหน้าคนที่อยู่ดูแลและเคียงข้างลูก ถึงขนาดบอกให้ไปตามให้มาหากันเลย งานนี้ก็เลยได้เวลาเปิดตัวสามีและลูกสาวตัวน้อยของแอนแล้วครับ
เหมือนหนูตอนน้อยๆแม่ย่า
อาจารย์
เหมือนหนูตอนน้อยๆไหมจ๊ะ
จึ๊บกี่เลยนี่
4 ขวบจ้ะ
ว่าโอ้ใหญ่เลยตัวนี้
เอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนนี่ไงตาที่หนูอยากมาหานี่ไงนี่ไงตา
ใหญ่ก็ตัวนั้นนี่
มองตา
ขึ้นหอตาเป็นบ่
คิดฮอดตาบ่ไม่หลับไม่นอนเลย
สาธุสาธุสาธุ
<laughs>
พออยู่พอกินนี่ดิ
ก็ลำบากนิดหน่อยค่ะ
โอ้ยว่าจะไปกันพักกันไปกันหลอนพอละ สู้กันไปดิ ทำงานยัง
<laughs> หนูรับจ้างรายวันพ่อ
เออ
เสียบลูกชิ้น
โอ้
รับจ้างเสียบลูกชิ้นอันนี้ทำงานบริษัท
ขายของ พากันไปให้รอดเด้อลูกเอ้ย
หนูลืมเอารูปมารูปอยู่หน้ากระเป๋า
พากันอุ้มสู้กันไป
พ่อจำได้ใช่ไหมมี2 คน
จำได้
มี2 คน
สองคน เป็นเรื่อยดิ
หนูเป็นเอื้อย
ตัวน้องได้ผัวยัง
ฮะได้แล้ว
ตัวน้อง ได้แล้วไปอยู่ไส
อยู่หล่มสัก
ลมสัก
อยู่ในเพชรบูรณ์เหมือนกันเลยจ้ะ
อยู่แถวลมสักมาติ
ผู้หญิง
ผู้หญิงสอง ผู้ สิเป็นผู้ชายผู้หนึ่ง ผู้ขั้นกลาง
แต่แม่เอาออก
เมื่อได้พบเจอกันและกัน ความทรงจำในอดีตก็ค่อยๆกลับมา เรื่องราวที่เลือนรางก็เริ่มชัดเจนขึ้นอีกครั้ง
นี่
หอมยันตรายนี่
ปีใหม่ ยาทวดทำให้เลย
เย้จะเอาอยู่น้ำอยู่
เอาอยู่น้ำอยู่
อยู่กับยายเด้อ อยู่กับยายเด้อ
มันอยู่น้ำปูสิล่ะ อยู่น้ำปลาใหญ่เว้ย น้ำปลาใหญ่เลี้ยงเอา เนาะ
ไปมาหาหมอ
เดี๋ยวมาหาอีกทีน่าจะปีใหม่
เออถ้าว่างๆกันจังค่อยมาเล่นน้ำใหม่ พ่อก็ยุ่งสิละ มันเดี๋ยวเขาในผ้าเหลืองรักษาตัวน้ำนะพอคน
ผู้หญิงเนี่ยเหรอคะ
นี่ในผู้อยู่น้ำนี่
สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ ให้อุ้มหน่อยให้อุ้มหน่อย
นี่ผู้ไปอยู่น้ำแต่ก่อนนี่น้องสาว น้องพ่อนะ สองคน ก็ไม่เล่นอยู่โรงปูน มันค่าทองอยู่คนนึง
ใช่ครับมาแล้ว
บรรยากาศเริ่มผ่อนคลายจากเคอะเขินก็กลายเป็นต่างฝ่ายต่างมีรอยยิ้ม ความอบอุ่นจึงเกิดขึ้นกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ในวันปิดฉากความพลัดพรากนะครับ
เป็นหากินให้ร่ำให้รวยเด้อ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้